โอ้โห ถ้าจะอธิบายแล้วน้ำเสียงเพราะขนาดนี้ เออ
เออคือ เนี่ยตอนฮุกก็เป็นอย่างเงี้ยเลยไม่กล้าร้อง ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคย
บ้าแล้ว
จริง
ของพี่จักรชวินเนี่ย
ผมไม่เคยติดตามไม่รู้ดิ ผมฟัง
เออ
เมื่อก่อนผมฟังในไอเนี่ยบอดี้สแลมโบเลโต้อย่างเงี้ย
อ๋อนั่นเขาก็เคยฟังมาหมดอ่ะ
ไอ้นักร้องเดี่ยวไม่ค่อยได้ฟังไง
อ๋อ
มาเนี่ยมาตอนเนี้ยเริ่มได้ฟังหน่อยแล้ว
อืมแต่ต้องต้องฟังเยอะๆนะครับพี่
ครับผม
นะเออต้องฟังเพลงเยอะ
แล้วเย็นนี้พี่พี่ตีเตรียมเพลงมาถูกใจไหมคิดว่าถูกใจไหม
ๆโอ้พี่ไม่แน่ใจว่ะ
เอา
พี่พี่เตรียมเพลงสวัยรุ่นเลยเลย
แล้วนี่มันไม่วัยรุ่นเหรอ
นะ
นี่
พี่ก็ไม่แน่ใจอะสิ
เออทำไมพูดอย่างนั้นเขากัดฟันพูดเลยนะ
พี่ก็ไม่แน่ใจเลยสิ ไม่เขา ก็วัยรุ่นไง รุ่นไหนเนี่ย พี่ก็ไม่แน่ใจแต่เพลงดังอยู่ น่าจะน่าจะคุ้นหูกันแล้วก็น่าจะพอจะร้องกันได้
เออ
แต่เพลงที่เราจะที่จะต้องร้องด้วยกันเนี่ยสิไบร์ท
คือ
โอ้ฟินมากเลยนะ
ฟินมาก
เออจริงรอรอฟังนะรอฟัง
ใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรู้จักหรือเปล่า ถ้า ถ้าร้องพวกเราร้องกันเสร็จแล้วแล้ว ทุกคนเอ๊ะเพลงอะไรวะ
<laughs>
อย่าโทษผม ไบร์ทเลือกนะครับ
อะไรวะ
ผมถามแล้วว่าเอ้ยจะดีเหรือวะไบร์ทเพลงมันใหม่นะเว้ย แล้วเอ่อแฟนคลับที่เขามาเนี่ยเขาจะรู้จักกระเป๋าวะ อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวจะรอดูแล้วกันนะฮะแต่ว่า
ก็ ก็เพลงที่พี่ตีเลือกมามันซ้ำกับคนอื่นแล้วไง
เอ้ยมันก็มีหลายเพลง
เออ แล้วพี่ตีก็ผลักภาระให้ผมไปไว้ไปเลือกมา
นี่ไง
เออ
อ้าวโดนเลยกู อ่ะช่วยกันเลือกแล้วกันอ่ะยอมรับอ่ะยอมรับคู่แล้วกันนะ
แล้ว เออถ้าตายก็ตายคู่โอเคไหม
เออโอเคโอเค
เฮ้ยแต่ไม่ตายหรอก เชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอน
เหรอ
ร้องไม่ได้ก็แอปทำปากมั่วๆไป
ไม่ได้ก็ตาม feel ไปนะ
น่ะใช่
เออนะหรือไม่ก็เดี๋ยวงวดหน้าแล้วกัน
หมดหน้า
นะเผื่อไม่มีคนแล้วค่อยค่อยว่ากันใหม่
ได้
เอออันนี้อันนี้ขำๆนะ เออ จริงๆว่างๆอยากไปดูไบเนสเหมือนกันนะ เออเป็นไงเป็นไงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นไง ดีไหมชื่อ
โอ้นานแล้วนะ
ชื่อคอนเสิร์ตอะไรว่าอะไร
เบสไนท์ไบเนส
อ๋อ
เอ้ยไบเนสเบสไนท์
อืม เออเบสเบสไหมอ๋อดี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  เป็นไงเป็นไงบ้างสนุกไหม
โอ้ยสนุกแฟนคลับก็กรี๊ดก้าวฟินเชียว
แล้วแล้วแล้วเล่นคอนเสิร์ตเสร็จมีไปต่อกันไหม
อะไรนะ
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จมีไปต่อกันไหม
ไม่ต่อ
ไม่ต่อ
กลับบ้านแล้ว
อ๋อกลับบ้าน ไม่ไม่ไม่มีไปกินข้าวต้มอะไรเงี้ยต่อเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
หมาม้าหวง เออ
หวงหวงหวงไบร์ทหรือหวงเนส ครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เอาหลักฐานมาฟ้องอีกเว้ย
เฮ้ยไบร์ท
มันเป็นส่วนหนึ่งของการโชว์ครับ
ไบร์ทตอนตอน blocking มันไม่มันไม่ใกล้อย่างนี้นี่หว่า
นี่
ฮะ
อย่างนี้แหละ
เหรอ
เออ
โอ้โห เฮ้ยถือว่านายเป็นคนที่ ดีนะใช้โอกาสคุ้มค่า เฮ้ยพี่ก็เคยมีอารมณ์อย่างนี้เหมือนกันเคยอยู่ เคยอยู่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  โอ้ตอนนั้นก็ใช้ได้เลย
อื้อหือกับใครพี่
นะ
กับใคร
ไม่ต้องรู้หรอก ให้มันอยู่ในความทรงจำ
ไอ้เหี้ย ทำไมดูทำไมพี่ตีพูดแล้วดูเป็นผู้ชายหล่ออะ
อ้าว อ๋อแสดงว่าตอนไม่พูดนี่
พูดให้ตัวเองแบบดูหล่ออะ
พี่พูด
แต่ที่จริงก็เป็นยังไงพี่
จะให้พูดเหรอ มันจะหยาบคายเลย ดีแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต
เออ
นะมีโอกาสได้ นะ
ได้เลย
สปาร์สปาร์กึบกึบ ก็เป็นความสุขเล็กน้อย ดีแล้วน้องถูกทำถูกนายทำถูกต้องแล้ว นายนาย entertain คนดูและ entertain ตัวเองด้วย ดีมาก
ไม่ใช่ตัวเองเหรอ
ๆเออเออเออเรื่องพวกนี้ไม่ต้องให้สอนหรอก เป็นกันโดยธรรมชาติ เอ๊ะเสียงวอใครครับเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยว
บอกทางกันอยู่
อ๋อโอเคโอเค